ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรนะฮะสูตรหลักหน่วยล่าง นะครับสูตรหลักหน่วยล่าง ต่อจากงวดที่แล้วนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะงวดที่ผ่านมาได้เลข3เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาปรับสูตรนะผมแจ้งไว้ก่อนเลยสำหรับสูตรนี้นะมันหลุดนะสมาชิกนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสูตรมันหลุด ผมอยากมาเพิ่ม เป็น2ตัวมา1ตัวที่หลักหน่วยล่างนะก็จะเขียนเพิ่มหมายความว่า 0 1 5 6 0 1 4 5 8 9 แล้วก็ 3 4 5 ประมาณเนี้ยนะ เพราะงวดที่แล้วมันหลุดไงฮะเลข3เนี่ยมันหลุดผมก็จะมาปรับเพิ่มอีกเป็น1ตัวจากตัวเดียวเป็น2ตัวเอาง่ายๆแบบนี้นะเพื่อให้สูตรมันเดินต่อนะครับก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับไม่ใช่แก้ไขตัวเลขนะผม จะเอากระดาษแผ่นเก่ามาให้ดูแล้วก็อธิบายว่าถ้าผม มาปรับสูตรก็จะแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่าหน่วยล่างต่อจากงวดที่แล้วนะครับในบินนี้แล้วก็ มาต่อกับสูตรหลักหน่วยล่างเป็นสูตรใหม่ นะครับปี 2566 สูตรนี้นะครับผมได้ลงโปรแกรมไปแล้ว นะครับ ผมชอบผมก็เลยนำมาให้สมาชิกได้รับชมกันแบบหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวเหมือนกันเป็นสูตรใหม่นะครับปี 2566 นะสมาชิกนะ ก็จะรวมกันทั้งหมดมี นะครับ หน่วยล่าง สูตรเก่ากับสูตรใหม่พูดง่ายๆเลยก็จะมีทั้งหมด2สูตรในคลิปนี้นะฮะหลักหน่วยล่างล้วนๆเลยนะสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะช่องแอดทร ชาแนลฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวให้สมาชิกนะ ผมจะนะครับมีเรื่องจะมาชี้แจงกับสมาชิกสักหน่อยหนึ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวก่อนจะชี้แจงกันยังไงก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะ เดี๋ยวผมมาชี้แจงให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับว่ามัน ซึ่งนะฮะสมาชิกนะ ซึ่งวันนี้ผมปวดหัวมากเลยนะสมาชิกนะ เฟซผม นะครับ ก็มีคนก็ไปปลอมเฟซผม นะครับไปปลอมเฟซผมไปปลอมเพจผม แล้วก็ไปหลอกลวงเก็บเงินเก็บทองสมาชิก ก็มีสมาชิกหลายท่านนะโดนนะครับผมแจ้งหลายครั้งแล้วนะอย่างเช่นนี้ฮะ นี่ฮะ สมาชิกดูนะฮะ แอดทอนตำราพารวยมันจะอันนี้มันจะเป็น เฟซ เพจ Facebook แล้วก็ชื่อนะครับอันนี้มันหน้าผมเลย นะครับ เป็นรูปหน้าผมเอารูปโปรไฟล์หน้าผมไปด้วยแล้วก็เอาชื่อผมไปด้วยแอดทอนตำราพารวย แล้วก็ไปไลฟ์สด นะครับท่านเอา หวยใครมาลง นะครับก็ช่างเรื่องของท่านนะฮะแต่ ท่านเอารูปหน้าผม นะครับกับชื่อผมเนี่ยไปเปิดเพจเปิดอะไร แบบเนี้ย มันผิดนะสมาชิกนะมันผิดนะผมขอแจ้งไว้ก่อนนะฮะถ้าท่านทำแบบนี้อีกนะฮะ ผมก็ต้อง นะครับ ต้องไปแจ้งความไว้ก่อนนะสมาชิกนะเพราะว่าไปหลอกลวงสมาชิกด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้งนะครับ นี่ฮะรวมทั้งเพจผมด้วย เพจผมเพจแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจก็ยังไป เอาเพจเอาหน้าผมอันนี้มันจะเป็นรูปหน้าเพจผมอีกรูปหนึ่ง อันนี้ซึ่งเป็นเพจผม แล้วก็เอาไปเพจผมไปทำปลอมเพจผมด้วย นะฮะทั้งเฟซทั้ง เพจผมเอาไปทำปลอมหมดเหลืออย่างเดียวก็คือช่อง YouTube ให้ยังไม่ปลอม <laughs> อันนี้ผมก็แจ้งเตือนสมาชิกนะฮะก็มันก็เกินไปนะฮะคนเรานี่ก็นะครับ ก็เอาถ้าท่านจะไปท่านทำไมไม่เอาชื่อของท่านเองแล้วก็หน้าของท่านเองฮะผมก็งงนะฮะมันหากินแบบนี้มันโอ้มันไม่ สุจริตนะสมาชิกอันนี้ผมแจ้งเตือนสมาชิกนะ ครับก็ช่องของผมวันนี้ช่องแอดทร ชาแนลเป็นช่องเล็กของผม ช่องของผมจริงๆนะครับสมาชิกนะก็ติดตามกันไว้ได้เลยนะครับอ่ะ ผมแจ้งสมาชิกไปเรียบร้อยก็มาเข้าสูตรกันเหมือนที่ผมได้บอกนะสมาชิกนะอย่าไป เอา ตัวจริงดีกว่านะสมาชิกถูกผิดก็ตัวจริงไปนะ <laughs> อ่ะมาดูนะอันนี้ผมปรับนะสมาชิกนะผมได้บอกไปแล้วนะฮะ0ปรับเพิ่มเป็น1มาอีก1ตัวแล้วก็1นะฮะ5แล้วก็6นะครับ0แล้วก็1นะ5แล้วก็6นะแล้วก็0 1นะ4 5 8 9อันนี้3 4ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ผมเพิ่มให้เห็นเลย นะครับ อ่ะทีนี้งวดที่ผ่านมามันออก3 3 4เอ้ยมันออก1 4ใช่ไหมฮะข้างล่างนะมันออก1 4หลักหน่วยล่างนะฮะ1 4อ่ะ ผมปรับเพื่อให้มันเข้านั่นแหละฮะสมาชิกจริงๆแล้วสูตรมันหลุดนะฮะมันก็มาที่เลข4นี้ สมาชิกนะ ชี้แจงกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็4นะก็มาที่ หลักหน่วย ล่าง นะครับ เพื่อปรับเพื่อให้มันเข้าเลยนะสมาชิกนะ ทีนี้ก็งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะได้เลขตัวไหนเดี๋ยวไปดูวิธีคิดวิธีทำกัน สมาชิกนะไปดูวิธีคิดวิธีทำกัน อันนี้ได้เลข3ถ้าบวกเพิ่มไปอีก1ก็จะได้เป็นเลข4เดี๋ยวมาเพิ่มงวดนี้เลยวิธีทำ นำหลักพันบวกกัน2ครั้งมาบวกหลักหน่วยบนอีก1ครั้งมาบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยสำหรับสูตรนี้นะสมาชิกนะ บวกกันดู5 5เป็น0 0บวก3ก็ได้3 3บวก4ก็ได้7 7บวก1ก็ได้8 8บวก8ก็ลงท้ายด้วยเลข6เป็นตำแหน่งแรก6บวกเพิ่มไป6บวกเพิ่มไปเท่าไหร่ไป1แต้มใช่ไหม6บวกเพิ่มไป1แต้มก็จะลงท้ายด้วยเลข7 6ก็7หลักหน่วยล่าง6กับ7นะสมาชิกนะ สมาชิก อันนี้บวก1อันนี้บวก1บวกเพิ่มมาแต้มนึง สมาชิกชอบไหมฮะถ้าชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านนะหลักหน่วยล่าง6กับ7นะงวดนี้ปรับเป็น2ตัวนะครับถ้าไม่ปรับก็คือเลข6นั่นแหละนะสมาชิกนะใครที่ชอบปรับไม่ปรับก็ว่ากันไป นะครับ6กับ7นะสมาชิกงวดนี้นะ ร้อยนะ หลักหน่วยล่างงวดนี้ได้6กับ7นะสมาชิกนะ ใครชอบก็ว่ากันไปนะไม่ชอบก็มองผ่านไปนะ6กับ7ลงจริงให้งวดที่2งวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่30ที่ ทับ12ทับ65รอลุ้นกันนะครับสมาชิกนะแคปสูตรไว้นะ เป็นสูตรที่1ในคลิปนี้นะครับ หลักหน่วยล่าง จากตัวเดียวสมาชิกผมชี้แจงในนี้ถ้าสมาชิกคิดว่า ไม่ปรับนะฮะอย่าไปมองตัวนี้นะฮะ อย่ามองตัวที่2ก็มองตัวแรกนี่ก็คือเลข6นะถ้าใครชอบปรับเหมือนงวดนี้ปรับให้มันเข้านี้ก็6กับ7เลย ก็เอาทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะถ้าไม่ชอบนี่มองผ่านนะ มาต่อกันสูตรที่2นะเป็นสูตรใหม่ปี2566สูตรนะครับ งวดแรกได้0กับ2งวดบนออก50 0ก็มาที่ หลัก หน่วยล่างนะถูกงวดที่1นะครับ ถูกงวดที่1งวดที่2สูตรได้3กับ5นะ ก็5ผลออก15นะฮะ5ก็มาที่หลัก หน่วยล่างถูกเป็นงวดที่2นะครับ มาต่อกันงวดที่3งวดที่3สูตรได้8กับ0ผลออก70 0ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่3นะครับ เอามาต่อกันงวดที่4งวดที่4สูตรได้4กับ6นะฮะก็ เลข ออก6 4เลข4มาที่หลักหน่วย ล่าง6แถมมาที่หลัก10ด้วย ถูกเป็นงวดที่4นะครับสมาชิกนะถูกงวดที่4เอามาต่อกันงวดที่5ฮะ งวดที่5สูตรได้6กับ8ฮะผลออก08นะก็เลข8นะก็มาที่ หลักหน่วยล่าง นะมาที่หลักหน่วยล่างถูกนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาสูตรหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวได้2กับ4นะผลออก1 4 4ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่6นะ6งวดรวดถูกงวดที่6มาต่อกันนะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนสำหรับสูตรนี้สมาชิกได้ไปดูสูตรวิธีคิดวิธีทำกันเลย วิธีทำนะสมาชิกนะ นำหลัก10บน1ครั้งนะครับมาบวกหลัก10ล่างอีก1ครั้ง ได้เท่าไหร่มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข3คงที่นะสมาชิกนะ บวกกันดูนะครับบวกกันดู9บวก1ลงท้ายเลข0นะ0บวก1ก็ได้1นะ1มาบวกเลข9ก็ลงท้ายเลข0 0มาบวกเลข3คงที่นะครับตำแหน่งแรกที่หลักหน่วยล่างก็คือเลข3 3บวกเพิ่มไป2แต้มก็เลข5หลักหน่วยล่างสูตรที่2เป็นสูตรใหม่สูตรปี2566นะได้3กับ5ครับสองสูตรนี้ไม่ชนกันสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะสมาชิกนะ ก็ให้เลือกเอาสักสูตรหนึ่งหรือ นะครับสองสูตรนี้จะหลุดทั้ง2สูตรเลยอันนี้ก็ว่ากันไปตามสูตรนะชอบสูตรไหนก็ว่ากันไปนะสูตรเก่าสูตรใหม่นะสมาชิกนะหรือสมาชิกท่านไหนไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ก็ขอบพระคุณสมาชิกที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะฮะที่แจ้งไว้แล้วเมื่อกี้นี้นะครับ คนไปปลอมเฟซปลอม เป็นหลายช่องเลยครับเพจเนี่ยโดยเฉพาะเพจ Facebook นะฮะเอาชื่อผมเอาหน้าผมไปไม่ใช่เฉพาะมีช่องเดียวนะฮะที่ปลอมนะปลอมเฟซผม ครับมีหลายช่องเหลือเกินนะฮะเอาชื่อผมเอาหน้าผมไป ใครที่ไปโดนหลอกเสียเงินเสียทองตามเพจแบบนั้นนะผมไม่รับผิดชอบด้วยนะฮะเพราะตอนนี้ผมได้แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมให้หวยฟรีๆไม่ว่าจะช่องทางไหน นะสมาชิกนะไม่ว่าจะช่องทางไหนผมให้หวยฟรีๆนะผมแจ้งไปแล้วนะไม่มีเรียกเก็บเงินเก็บทองสมาชิกแต่อย่างใด โดยเฉพาะช่อง YouTube นี้นะครับทั้ง 3 ช่องผมโดยช่องแอททอนตำราพารวย ช่องใหญ่ช่องแอททอนนักคำนวณช่องกลางแล้วก็ช่องนี้ก็ช่องเล็กช่องแอททร ชาแนลนะครับ3ช่อง ก็มีสูตรให้ดูพร้อมนะฮะไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปเสียเงินเสียทองนะสมาชิกนะอ่ะวันนี้สูตรได้3กับ5นะฮะ ถ้าใครนะครับ ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยนะสมาชิกนะตอนนี้ อาละวาดนะเอาชื่อเอาหน้าผมไปพร้อม เลยนะฮะ อ่ะ ผมจะวันที่30นะครับ ทับ12/65อ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะอ่ะสองสูตรนี้ไม่ชนนะสมาชิกนะสองสูตรนี้ไม่ชนอ่ะ เทียบให้ดูเลยงวดนี้ นะครับทุกงวดชนแต่งวดนี้มันไม่ชน ครับสูตรเก่ากับสูตรใหม่ ก็ไม่ชนสูตรเก่าก็คือ3กับ5สูตรเก่าก็คือ6กับ7สูตรใหม่ก็คือ3กับ5อ่ะชอบสูตรใหม่สูตรเก่าก็ว่ากันไปตามสูตรเทียบให้ดูเรียบร้อย อ่ะถ้าไม่ชอบนี่มองผ่านเลยนะสมาชิกนะอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะเดี๋ยวเอาสูตรใหม่กับสูตรเก่าสลับกันไปเรื่อยๆนะสมาชิกนะผมจะทำสูตรปี 2566 ให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นออเดิร์ฟในสิ้นปีนี้ด้วยนะครับงวดสิ้นปีนี้ด้วยนะครับก็จะเป็น สูตรโปรแกรมรันสูตรใหม่ แล้วก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ